โปรแกรมจิตก่อนนอน เพื่อขอบคุณตัวเอง ฉันขอขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำให้ฉันมีทุกวันนี้ ฉันขอขอบคุณตาของฉันที่ทำให้ฉันมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันขอขอบคุณจมูกของฉันที่ทำให้ฉันสามารถสัมผัสกลิ่นได้อย่างงดงาม ฉันขอขอบคุณลมหายใจของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข และทุกๆลมหายใจของฉัน ฉันจะทำประโยชน์เพื่อตัวเองและคนอื่น ฉันขอขอบคุณมือทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันสามารถสัมผัส และทำให้ฉันหยิบจับอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ฉันขอขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันเดินไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันขอขอบคุณเงินในบัญชีของฉันทุกบาททุกสตางค์ นั่นทำให้ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอขอบคุณลูกค้าของฉันที่ช่วยอุดหนุนช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ของฉัน ฉันขอขอบคุณรถยนต์ของฉันที่ช่วยให้ฉันมีพาหนะไปซื้อของ และทำให้ฉันสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย ฉันขอขอบคุณเตียงนุ่มๆของฉันที่เวลานอนทำให้ฉันรู้สึกสบายกาย ฉันขอขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันเปิดหาความรู้ และสามารถเรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆได้อย่างง่ายดาย ฉันขอขอบคุณกับข้าวทุกมื้อที่ทำให้ฉันอิ่มท้องและมีแรงไปทำงานต่อ ฉันขอขอบคุณน้ำที่ฉันดื่มทุกๆแก้วที่ทำให้ฉันดับกระหายและทำให้ฉันสดชื่น ฉันขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมา และคอยเลี้ยงดูเราจนโต ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณแฟนของฉันที่คอยช่วยเหลือดูแล ทำกับข้าว คอยเอาใจใส่ฉัน ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉันภายในวันนี้ ที่ทำให้ฉันต้องเรียนรู้และเติบโตต่อๆไป ฉันขอขอบคุณคนที่คอยด่า คนที่คอยว่าฉัน นั่นทำให้ฉันเรียนรู้ว่า ฉันจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไร ฉันขอขอบคุณกระเป๋าของฉันที่ทำให้ฉันสะดวกสบายในการใส่ของ ฉันขอขอบคุณร่างกาย เรื่องราวในเหตุการณ์ในวันนี้ และทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ